หอยขม เห็ดเผาะ แกงคั่วหอยขมเห็ดเผาะตั้งกระทะหัวกะทิ น้ำพริกแกงเผ็ด ผัดให้ละลายเข้ากันดีเลยนะครับ ผัดให้กะทิพอแตกมันนะครับ มีกลิ่นหอม หอยขม เห็ดเผาะ ผัดให้เข้ากันดี หางกะทิ ยอดมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ ก็ชิมรสชาติก่อนเติมน้ำปลานะครับ น้ำปลา สุกได้ที่แล้วนะครับ รสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้ว ชะอมชะพูใส่เลย ใส่แล้วก็ ปิดไฟนะครับ กดให้จม เสร็จแล้ว แกงคั่วหอยขมเห็ดเผาะ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ ก็ หน้าเห็ดเผาะนะครับ ตามกระแสกันหน่อย แกงคั่วหอยขมเห็ดเผาะ ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ เด็กชายปามีคนเดิมนะครับ ปามีเลือกหอยนะครับ น้ำครับน้ำโอเค ปามีก็ชอบกินหอยมากนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ เยี่ยม